สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆจาจรูนครับ หลังจากที่เฮาบ่มีงัวแล้วนะครับมันก็มีเวลา ในการที่จะบริหารจัดการอยู่ในสวนนะครับ หลังจากเลิกงานมาแล้วก็สิ มีการพัฒนาสวนของเฮานะครับ พัฒนาป่าพัฒนา ต้นไม้ต้นไหลของเฮาที่เฮาปลูกไว้นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เขาเนื้อหาเลยครับ ผมมีต้นผักหวานอยู่ประมาณสิบกว่าต้นนะครับ ผมสีมาเฮ็ดให้เขาออกยอดนะครับ ซึ่งตอนนี้ นะครับ ใกล้เวลาเขาจะออกยอดแล้วเดือน มีนาเมษานะครับ มีนาเมษาฝนตกมาหัวใหม่ๆนี่เขาจะแท่งยอด อันไข่มดแดงก็สิออกแล้วแม่นบ่เห็ดก็จะเริ่มมาผักหวานเขาก็จะเริ่มออกยอด นะครับ ผมก็เลยสิมาพาพี่น้องมาเฮ็ดให้เขาออกยอดนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาเป็นยอดที่แก่เนาะ อ่า มันบ่มีผู้ถือกล้องให้ครับ อ่า กิ่งของเขานะครับ กิ่งของเขามันจะเป็นปมอยู่นะครับ เป็นปมเป็นกิ่งอยู่ ผมจะ ตัด เอาว่าเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับผมมันจะเป็นกิ่ง กิ่งลักษณะยื่นออกมาลักษณะแบบนี้นะครับนี่นี่นี่เป็นยื่นยื่นออกมาลักษณะแบบนี้ แล้วมันจะมาแตก กิ่งก้านสาขาออกไป เขาจะแตกกิ่งก้านสาขาออกไป ผมจะตัดปมตรงนี้เลยครับนี่ นี่ครับ นี่เอาออกเลยครับ นี่ ให้เขาออก ยอดอยู่บริเวณนี้ครับ ให้เขาออกยอดอยู่บริเวณนี้เขาแต่งเลยครับ ให้เขาเป็นปมนะครับ แต่งเลยครับ ใบที่มันจะแก่เขาดูดออกได้เลยครับ นี่ ประมาณนี้แหละครับเนี่ยจะจะแต่งแบบนี้ครับ มันก็เป็น ยอดที่คนชื่นชอบเนาะคนอีสานบ้านเฮา กันว่าแกงผักหวานยอดผักหวานละแพงแพงเด้ เอาไปใส่ แกง เห็ดแกงอิหยังก็แล้วแต่ครับแกงหน่อไม้อิหยังซี้นะครับคันเอาไปใส่ น้ำแล้วมันละแซ่บเนาะแนวผู้มักเนาะ <laughs> คันผู้บ่มักก็บ่จักสิว่าจั่งใดเนาะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งล่ะที่มักครับ เนี่ยครับเฮาจงอัน กิ่งเดียวๆออกมาครับ มันจะมีปมอยู่ครับ เขาปมจั่งซี้ปมจั่งซี้เขาจะออกดอกเขาจะออกยอดนะครับ อย่างซี้เขาแต่งเลยเลยครับ คันบ่แต่งก็ออกยอดบ่หลายนะครับ ออกยอดบ่หลายแล้วก็ บ่ บ่แซ่บสิบ่ได้กินพุ่นล่ะมันสิน้อย เนาะเขาแต่งไว้เลย จักหน่อยนี่ก็ฝนตกห้วยมา เดือนสี่เดือนห้านะครับ เดือนสี่เดือนห้าหน้าแล้งนี่ มันก็จะเฮ็ดให้ผักหวานเฮาออกยอดได้หลาย ผมก็มีอยู่ประมาณสิบกว่าต้นครับ เป็นแถวไปนี่แล้วก็ฟังข้างพุ่นเนาะครับ นี่แหละครับเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ อันใดมันสูงก็จะโน้มลงครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะโน้มลง ใส่เชือก ใส่เชือกฟางที่เฮาหัดฟางที่เอาฟางก้อนฟางมาเลี้ยงงัวนั่นนะครับ นี่ผมจะโน้มลงไปทางพุ่นนะครับเพราะว่า มันจะได้บ่ต้องไปปีนเก็บเอานะครับเอาให้มันได้เก็บง่ายๆไปเลย <laughs> คลิปนี้อาจจะยาวแหน่จักหน่อยนะครับอยู่เป็นหมู่กัน <laughs> ผักหวานครับผักหวานนี่เดี๋ยวผมจะโน้มกิ่งเขาลงนะครับ เอาเฮ็ดง่ายๆครับบ่ต้องไปเฮ็ดให้มันยาก นี่ครับให้มันได้เก็บง่ายเฮาโน้ม นี่ผมลักษณะผมโน้มลงไปแล้วนะครับ นี่ ให้มันอยู่ในระยะมือระยะมือเฮาเก็บนะหลังจากนั้นเฮาก็มาแต่งครับ แต่งกิ่งเขา นะครับ แต่งกิ่งครับแต่งกิ่ง ที่มันเป็นปมอยู่นะครับเฮาจงไว้เลย ตัดออกให้ ให้ให้โล้นเลยครับ ให้เปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวเขาจะออกยอดของเขาออกมาเองนะครับ ตัดก่อนก็ได้ครับ รูดใบเขาออกครับรูดใบออก บ่มีผู้ถือกล่องให้เนาะครับเนาะ นี่ นี่พี่เอาให้เบิ่งจ้าๆเลยครับเฮารูดใบ รูดใบแล้วมันจะมีตรงนี้นะครับที่เป็น ออกมาเนี่ยมันจะมีปมอยู่นี่เฮาตัดเลยครับนี่ นี่ ยอดเขาจะแท่งออกนะครับบริเวณปมนี่ นะครับเขาก็คอยเฮ็ดไปลักษณะแบบนี้นะครับจน เปลี่ยนเลยครับเขาจะนั่นเลย นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะสำหรับการแต่งกิ่งผักหวานให้ออกยอดนะครับซึ่งใกล้เวลาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ